สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา ประกาศขายหมวกนะครับผม หมวก AGV Pista GPR นะครับผม บอกก่อนนะครับว่าหมวกใบนี้ของแท้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูรอบใบกันก่อน นี่นะครับ เป็นหมวกฉลองแชมป์นะครับ ของนักแข่งควรเมียนะครับผม นี่ครับฉลองแชมป์ AGV หมวกนี้คาร์บอนทั้งใบนะครับผม นี่รายละเอียด นี่นะครับคาร์บอนทั้งใบแล้วก็ paint ลายนะครับ ของนักแข่ง นี่นะครับ รายละเอียดนี่พวกเกล็ดพวกอะไรพวกนี้นะครับ ส่วนหมวกใบนี้นะครับขาย ไม่รวมกับบลูทูธตัวนี้นะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจติดต่อก็จะถอดบลูทูธตัวนี้ให้นะครับ แล้วก็ ส่วนเรื่องของ ตำหนินะครับก็จะมี นิดๆหน่อยๆนะครับก็จะมีตรง ด้านนี้ อันนี้นะครับ เป็นเหมือนสะเก็ดหินนะครับ สะเก็ดหินไปโนนเนี่ยนะครับ จุดเล็กๆตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกที่หนึ่งก็จะเป็น <coughs> ตรงนี้นะครับ นี่ ตรงนี้จะเป็น รอย แตกของเรซินนะครับ ไม่ถึงคาร์บอนนะคาร์บอนไม่แตกนะครับ ก็เรซินมันแตก นะครับนิดหน่อยนะครับ2จุด นะครับ ก็สภาพก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนเรื่องอันนี้เป็น หมวกที่แต่งมาแล้วนะครับก็ หมวกที่แต่งจะดูยังไงก็คือที่เขาแต่งกันนะครับของหมวกรุ่นนี้เขาจะแต่งชิลกับแต่งการ์ดนะครับ เอ้ยเขาเรียกอะไรอ่ะอันนี้น่าจะเป็นชิลหลังมั้ง นะครับผม แล้วก็กระจกหน้านะครับเปลี่ยนเป็น สีสโมกนะครับ หรือสีชานั่นแหละ นะครับแล้วข้างหลังก็เป็นคาร์บอน งานหล่อขึ้นมานะครับผม ตรงรุ่น ส่วนภายในก็จะมีครบทุกอย่างนะครับ นี่ สายยางที่ติดมากับหมวกนะครับผม แล้วก็ หมวกใบนี้เป็นใบที่1051นะครับ มีแค่ 1,500 ใบทั่วโลกนะครับผม นี่อันนี้คือไซส์หมวกนะครับเป็นไซส์ S นะครับ ก็ท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะครับก็สามารถติดต่อ มาทางพี่ผมได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเฟซไว้ให้นะครับก็ หมวกนี้ก็สภาพกริบๆนะครับสำหรับท่านใดอยากได้ไป สะสมหรือว่าเอาไปใช้งานก็ถือว่าใช้งานได้ดีครับ